สีดอกเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตุงตุงนะคะ ได้โอกาสได้พบเจอกับผู้ปกครองหมู่บ้านของพี่ตุงตุงที่อาศัยอยู่นะคะ แล้วก็ท่านใจดีมีเมตตาพาพี่ตุงตุงมาอาสาพาขับรถมามาเที่ยวที่เขมราฐธานีมาดูวิถีชีวิตการใช้ชีวิตของการเป็นอยู่ตลาดตลาดริมแม่น้ำโขงนะคะ ที่เขมราฐธานีว่าจะมีอะไรเป็นยังไง การเป็นอยู่กินของเขาและสวยบรรยากาศสวยแค่ไหนนะคะ ดูค่ะเดี๋ยวเนี่ยขอแนะนำคุณพ่อผู้ใหญ่ คุณพ่อผู้ใหญ่ชื่ออะไรคะแนะนำตัวด้วยค่ะ
ชื่อ สมศรีทางสอบครับผม
อืมเห็นไหมคะ
ครับสวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
พี่น้อง
ชาว YouTube
ชาวยูทูบทุกคนนะครับ วันนี้นะครับได้มีโอกาสมาเที่ยวกับ
ค่ะ น้องสาว
น้องสาวนะครับได้ขับรถมาพามาเที่ยวนะครับ ที่ อำเภอเขมราฐนะครับ ที่ สุดเขตแดนสยแดนสยามอำเภอเขมราฐนะครับ ก็มีความสุขมากนะครับ
ค่ะ
วันนี้
ค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อผู้ใหญ่ก็ จะพาพี่ตุงตุงไปทำคลิปวิดีโอและพี่ตุงตุงก็จะถ่ายและให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเป็นยังไงกันใช้วิถีชีวิตของชาวเขมราฐธานีเมืองที่พี่ตุงตุงอาศัยอยู่ไปกันเลยค่ะ
นั่นนะ
อืม
พี่คนนั้นเดิน
เดี๋ยวแกมา โอ้ยปลาร้าฮะ
อันนี้แค่แค่มันแค่
แมงแข้ง
แค่ขนาดนี้
โอ้ยจิโปมจิโปมบ้านเฮาตัวนี้โอ้ย อืม แมงแข้ง แมงแข้ง อ่าอันนี้เห็ดหยังเนาะค่ะ นี่ โอ้นี่เห็ดปวกค่ะเห็ดปวกอืมเห็ดเพิง
เฮ็ดปัวเฮ็ดเผือก อันนี้เฮ็ดเฮ็ดละโงก
อ๋อเห็ดละโงกไข่เห็ดละโงกขาว อ๋อค่ะค่ะ อืม อืม
หลายเนาะ
โอ้จิโปม อ้าผลมานับจิโปม
น้องแก้วน้องแก้ว
อืม อืม
เห็ดที่
อืม
ว่าเห็ดอะไรนะเห็ดข้าวไข่เห็ดอะไรนะ
โอ้โห เห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดไข่ขายถุงเท่าไหร่คะ
สามร้อยจ้า
ถุงละสามร้อยได้ค่ะนี่ค่ะ
อร่อยอ่ะใหญ่อ่ะ
ถุงละสามร้อยมันก็งามสมราคาเพิ่น อืม
โรคจิตชนิดหนึ่ง
อืม
เออมีอีกบด้วยน่ะ กบค่ะกบ
นี่เหรอ อืม อืม เห็ดปวกเห็ดเอ่อตับเต่า อ่าดูฝั่งนี้ซะหน่อยค่ะ มี มีรังต่อ อื ผึ้ง โอ้เห็ดละโงกเนี่ยเขาเรียกว่าเห็ดละโงกขาว อุ้ยอันนี้เขมราฐธานีตลาดเขมราฐค่ะ อืม อ๋อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สาธุมีลานพระด้วยค่ะ ค่ะ มีลานพระด้วยค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อืม ค่ะ
นี่พระราชินี
ขออนุญาต
พระเครื่อง
นี่นี่พระเครื่องมีมีลานพระเครื่องด้วยค่ะลานพระเช่า ค่ะพระโบราณเตารีดโบราณด้วยค่ะ ใครสนใจเตารีดโบราณนะคะ
เดี๋ยว
อืม <laughs> ไม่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 ได้ถ่ายให้เห็นใบหน้ามี อ๋อ นี่มีเครื่องครัวเรือนด้วย มีเยอะค่ะ นี่ตลาดริมโขงอะค่ะ เดี๋ยว จะพาไปดู อ่า แมลงแปลกๆนะคะ ที่อร่อยที่สุด นะคะ
ว่าให้ได้เจ้าที่อันนั้นแต่ก็เอาตัวนี้ที่นั่งโต๊ะอันนี้
โอ้โห
อัดเมื่อโหลดอันน้ำแข็งเมื่อโหลดโต๊ะอันโต๊ะละบาทนี่โต๊ะอันมันตาย
ดูสิคะกินโป่ง เอามาส่ง สดๆ อ๋อเขาเลี้ยง มีวิธีเลี้ยงอย่างนี้นี่เอง
อืม
อืม
มันบ่ได้อีหล่ะเปิดก็ขายเอาทุนมันเหมือนว่าในส่งสามคนใดว่าในส่งสามสี่
อืม <laughs> คุณพี่คะ อนุญาตถ่ายอ่าขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่ นี่พี่พี่เอามาทำไอเนี่ยขายใช่ไหมมานับเป็นใส่ถุงใส่ถุงขายใช่ไหมคะ
ครับ
ถุงละเท่าไหร่พี่ หึ ถุงถุงละเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบตัว
ร้อยยี่สิบบาท
เอาร้อยยี่สิบบาทมีกี่ตัวคะพี่
มีร้อยตัว
มีร้อยตัวนะคะ ดูสิคะเนี่ยเคล็ดลับ อันนี้ทำเพื่อให้มันกินหรือว่าไม่ให้มัน เอ่อ
มันมันมันกัดกันแล้ว
อ๋อ ไม่ให้มันกัดกัน อืมแต่มันแต่มันกินด้วยใช่ไหมเนี่ยมันเป็นรูเนี่ย มันกินด้วยใช่ไหมคะ อืม โหอุดมสมบูรณ์จังดูสิ
เพิ่นลดให้ห้าสิบ
นี่ค่ะ นี่ทำส่ง โอ้ขอบคุณค่ะ
เบิดบืนแล้วเพิ่นว่า
เดี๋ยวไปอีกเจ้านี้นะคะ สวัสดีค่ะ นับอีกแล้ว <laughs> ถุงละร้อยเหรอคะเนี่ย ถุงละร้อยใช่ไหมร้อยตัว แต่ร้อยยี่สามสิบใช่ไหม
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบอืมดูสิคะ เนี่ย เนี่ยเคล็ดลับการอ่าให้เขาสะอาดนะคะ กินใบไม้แห้งแค่นี้ นี่คือเลือกออกนี่คือ สองนี่ก็คือใบไม้ที่เลือกออกแล้ว อันนั้นก็คือตัวจิ้งโก่งอะ อืม กิโล
ลูกหลานกิโล
กิ้งโก่ง <laughs> บ้านหนูเรียกกิ้งโก่งอ๋อยายยายเรียกกิโล
กิโล
อ๋อ
เก็บมาลากิโล
โอ้ โหดูสิคะ เนี่ยใครไม่เคยเห็นวิธีเลี้ยงกิ้งโก่งสะอาดมากกินเขากินแค่ใบไม้ค่ะ อืมน่ากิน โอ้โห อืม
บ่ได้ลงทุนหลายเด้นี่ กินใหม่
อืมเออเออ เดี๋ยวจะมาใช้บริการเดี๋ยวจะมากลับมาอุดหนุนเดี๋ยวหนูทำคลิปก่อนถุงละร้อยยี่สิบใช่ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมานะคะขอบคุณนะคะ
ๆครับผม
ตัวนั้นก็แม่นบ่สามสอบสี่สอบ
อืม ไม่ใช่น้อยๆเลยนี่ก็กิ้งโก่งหนึ่งสองสามสี่ แล้วเลี้ยงเป็นฟาร์มเหรอคะเลี้ยงหรือว่า
ทำครับ
ขุดเอาครับ
ขุด
ครับเมืองลาว
โอ้ยไอ้หนุ่มไปขุดยังไงขออนุญาตถ่ายหน้าคนขุดแมงกิ้งโก่งด้วยนะคะรูปหล่อมากค่ะหันหน้ามาเดี๋ยวนี้เลย อืมหันมาเลยเพราะเนี่ยนักธุรกิจหนุ่ม
เขาก็สิฮู้จักเนาะ
เออโอ้ไปที่ประเทศเพื่อนบ้านเราค่ะ ที่ประเทศลาว อ๋อไม่เชื่อหรอกคุณจะไปขุดมาได้ยังไงอย่างเงี้ย
เพิ่นขุดครับ
เป็นสิบสิบเป็นสิบสิบกระสอบนะคุณผู้ชมค่ะ
เพิ่น
ที่กระสอบที่เรามองเห็นเห็นน่ะนะคะ กิ้งโก่งทั้งนั้นนะคะ เนี่ย จะไปขุดมาได้ยังไงก็ต้องเป็นฟาร์ม อืมดูสิคะเนี่ยเนี่ยเจ้านี้อีกเนี่ย เนี่ยคุณพี่คุณพี่พูดความจริงหน่อยสิคะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายขุดจริงๆเหรอคะ อ๋อพี่เขายืนยันว่าขุดจริงๆค่ะโอเคขุดก็ขุดเชื่อเลยนับถือเลยถ้าขุดน่ะโอ้โห ดูค่ะดู นะวิถีชีวิต เอ่ออาชีพเนี่ยนักธุรกิจหนุ่มเขาขายกิ้งโก่ง มีรถเก๋งรถเบนซ์ขับเลยนะคะเนี่ย โอ้โหดูดู อืมค่ะ ดูดูเลยค่ะดูเลย ที่น่าสนใจมากคือเขาสะอาดมากไม่คิดว่าเขาไปกินนู่นกินนี่มานะคะเขากินแค่น้ำค้างกับ ใบไม้แค่นี้ค่ะ เนี่ยเขาเก็บเก็บใส่ถุงถุงละหนึ่งร้อยบาท แล้วแล้วไปขุดยังไงคะทำไมมันได้เยอะอย่างเงี้ย มีมีหลายๆคนรับซื้อใช่ไหมอ๋อ อ๋อเคล็ดลับเขามีหลายคนรับซื้อเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นลานเลยเนี่ยเขานับเป็น กี่พันกี่ร้อยถุงอะคะเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆค่ะ ที่เห็นน่ะเป็นกระสอบน่ะคือ กระสอบ กิ้งโก่งนะคะ เอาข้ามมาจากประเทศเพื่อนบ้านเราค่ะ อ๋อ เนี่ยอันนี้นี่คือยังไม่ได้นับอะค่ะ อืมอร่อยมาก เนี่ย ทอดขายนะคะ โหเป็นเศรษฐีเลยนะคะไอ้ที่ที่ที่มองเห็นน่ะ ที่มองเห็นน่ะ คือตลาดริมแม่น้ำโขงเขมราฐนะคะที่มองเห็นน่ะก็คือเอาเอา เอ่อ อาหารการกินเอาเห็ดเอาผักเอาอะไรนะขึ้นมาส่งนะคะ ค่ะ อ่ะให้ดูอีก เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้
เอาแม่จ้า
เนี่ย ยังมีเห็ดปวก
ตัวใดจ้า
เห็ดโคนอยู่ อืม เนี่ยก็จะทำเป็นถาดเป็นถาดมาขายนะคะ
ผู้ใดสิเอาขึ้นรถ
ไปแล้ว
ค่ะ
บ่ค่ะบ่ได้มา
ค่ะที่เห็นไปแล้วนั้นพี่จุ้งตุงให้เบิ่งอะเนาะค่ะก็คือบรรยากาศตลาดจิรอตลาดอ่าแบบบ้านๆตลาดพื้นบ้านหรือว่าที่เรียกว่าตลาดอ่าลานดอกจานตลาดอ่า ลานต้นชำสานะคะริมแม่น้ำโขงของอ่าเขมราฐธานีนะคะที่เมืองที่พี่ตุงตุงอาศัยอยู่นะเนาะค่ะตอนนี้เห็นบ่ล่ะคะมีแมงจิรอพี่น้องก็อาจสิบ่ฮู้บางคนก็บ่ฮู้แมงจิรอคือแมงอิหยังเนาะค่ะเนาะก็แต่บางคนเอิ้นแมงจิโปมอะค่ะแต่ว่าเขมราฐเขาเจ้าเอิ้นที่เขมราฐเขาเจ้าเอิ้นแมงจิรอเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ล่ะคะบรรยากาศ มีทุกอย่างมีเห็ดปวกเห็ดไข่เห็ดละโงก มีปลาร้ามีแมงแคงมีอ่าที่สำคัญนะตัวเอกพระเอกก็คืออ่า จิรอนะคะเพิ่นเอามาขายนะคะ หนุ่มๆป้าๆลุงๆเพิ่นเอาจิรอขึ้นมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเอามาส่งอะค่ะ เอาส่งอ่าลงกรุงเทพเอาส่งขายขายแบบถูกมากนะคะถุงหนึ่งไงร้อยซาวบาท บางคนบ่ฮู้เนาะร้อยซาว <laughs> พี่ตุงตุงจะบอกให้ร้อยซาวคือร้อยยี่สิบนั่นล่ะค่ะ เพราะว่า ข่อยมาอยู่เนาะ ข้างกระต่ายข่อยเนี่ยมันมันปืนไปทางพุ่นล่ะค่ะ มันปืนไปหิมแม่น้ำโขง <laughs> ข่อยมาอยู่บ้านข่อยเนาะค่ะเนาะตุงตุงมาอยู่บ้านตุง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 ก็ อ่าเว้าภาษาตุงตุงได้เนาะค่ะ เดี๋ยว เป็นบางคลิปตุงตุงก็อ่าเว้าภาษากลางเนาะค่ะให้ฮู้บางที่พี่น้องอ่าภาคกลางภาคใต้ลางเทื่อเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะบางครั้งก็อาจจะไม่รู้ภาษาอีสานในบางคำเนาะบางคนก็รู้ดีเนี่ย พี่น้องพี่ตุงตุงนี่ก็แต่งงานกับชาวใต้เยอะเป็นได้สะใภ้ คนใต้สองคนนะคะมาอยู่นี่แล้วก็ เขารู้เขาเก่งภาษาเนาะค่ะเนาะ เป็นจังไดค่ะบรรยากาศให้เบิ่งและทีนี้ ก็ทุ่งนาเดี๋ยวพี่ตุงตุงก็ให้เบิ่งทุ่งนานะคะบรรยากาศทุ่งนา อยากโชว์ค่ะอยากโชว์เขางาม <laughs> อยากโชว์ทุ่งนา มันพี่ตุงตุงอยู่ติดทุ่งนานะคะบรรยากาศดีดีมีทั้งเสียงไก่เสียงกบเสียงเขียดเสียง นก เสียงหมาหน่อยเนาะค่ะอ่ะพี่ตุงตุงฝากด้วยไว้เนาะค่ะเดี๋ยวจังไดคลิปหน้าติดตามพี่ตุงตุงด้วยค่ะว่าพี่ตุงตุงน่ะสิไปถ่ายหยังไปเฮ็ดหยังไปเบิ่ง พี่ตุงตุงคิดไว้ในใจว่าบ้านพี่ตุงตุงนี่อยู่อยู่ติด ไปทางพุ่นนะคะไปทางนู้นนู้นนะคะ ฟาร์มวัวฟาร์มวัวใหญ่อะค่ะฟาร์มวัวใหญ่ทางนั้นนะคะฟาร์มไป ฟาร์มวัวใหญ่แล้วพี่ตุงตุงจะไปอ่าไป ทำคลิปให้เบิ่งว่าการที่เพิ่นเลี้ยงฟาร์มวัวใหญ่เฮ็ดให้เป็นลำเพิ่นรวยได้อ่ามีวัวเป็นร้อยๆพันๆตัวเพิ่นเลี้ยงจังใดอะหนุ่มน้อยร้อยล้านติดตามในเด้อค่ะเด้อเด้อพี่ตุงตุง สิเฮ็ดคลิปต่อไปให้เบิ่งฝากฝากกดในเด้อค่ะกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด ให้พี่ตุงตุงในด้วยค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อันยอง